ถนอมจังเลยนะเพิ่งเคยมีเหรอ เออฉันหมายถึงเพิ่งซื้อมาเหรอ
จะพูดแบบนั้นก็ได้นะ เพราะว่าฉันเพิ่งถอยมาใหม่แล้วล่ะ
อุ๊ยตู้เต็มหมดแล้วอะ
อวดท่าไหนดีนะ พรุ่งนี้นิวเยียร์มันต้องตะลึงว่าฉันรวยขนาดไหน
ร้านนี้เหรอที่จะชวนมากินอ่ะ
ใช่จ้ะ คงไม่เคยกินสินะ
จะสั่งได้ยังอ่ะฉันหิวแล้ว ถนอมจังเลยนะเพิ่งเคยมีเหรอ เออฉันหมายถึงเพิ่งซื้อมาเหรอ
จะพูดแบบนั้นก็ได้นะ เพราะว่าฉันเพิ่งถอยมาใหม่แล้วล่ะ แล้วเธออ่ะใช้กระเป๋าผ้าใบนี้ตั้งแต่มหาลัยแล้วนะ
ก็มันสะดวกอ่ะใส่ของได้เยอะดี
<laughs> ไม่เจอกันตั้งนานเนี่ย ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นพลอยคนเดิมอ่ะ
จ้าฉันก็เหมือนเดิมแหละแต่เธออะสวยขึ้นนะ แหวนเธอสวยดีนะ
ก็แน่นอนแหละ ราคามันตั้งเท่าไหร่
อืมฉันรู้
<laughs> ดูออกด้วยเหรอว่าราคาตั้งเท่าไหร่ แต่ฉันเห็นสภาพเธอแล้วอะดูออกเลยนะ ชุดที่ใส่อยู่อะราคาไม่ถึงร้อยหรอก
ฉันก็รู้แหละว่าของเธอมันแพงอ่ะดูด้วยตาก็รู้แล้ว
แง่แหละ ของแพงอะมันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้ว จะสั่งอะไรดีนะ แกอยากกินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ฉันกินได้หมดแหละ
อืมงั้นฉันสั่งให้ละกัน
จ้ะ
นั่งสิ
บ้านเธอนี่สวยดีนะ แหมกระเป๋าเยอะจังเลยนะ
อุ๊ยตู้เต็มหมดแล้วอ่ะไม่มีที่ไว้เลย
สงสัยคงต้องซื้อตู้มาเก็บเพิ่มแล้วมั้ง
No จ้ะวิธีการแก้ปัญหาของฉันก็คือการซื้อบ้านใหม่เพิ่มเพราะว่าจะได้เอาของอย่างอื่นอะไปเก็บเพิ่มด้วย
อ๋อ
<laughs> เธอนี่ก็ว่างเนาะชวนมาทีไรอ่ะก็มาได้ทุกที
ก็ว่างแหละเพื่อนชวนอ่ะก็อยากมา
สงสัยไม่มีงานทำละสิ
ก็ฉัน
โอ๊ยใครโทรมานะ มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
แกยังไม่แก่เลยสายตายาวแล้วเหรอ
ก็นิดหน่อยอ่ะมองอะไรที่มันระยิบระยับบ่อยไปหน่อย ฮัลโหลค่ะ
จะประกาศแล้วนะคะ
อิว ไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยนะขยันจังเลยนะโทรมาได้ทั้งวัน
จริง ไอ้พวกนี้ไม่ทำมาหากินกันเลยเนาะคิดแต่จะหลอกชาวบ้าน
เธอคิดดีแล้วเหรอที่จะไปว่าพวกมันน่ะเธอเองก็ยังไม่มีงานทำเลยนะ
ฉันน่ะเหรอ ฉันไม่ต้องทำหรอก
พูดแบบนี้ไม่ได้นะอย่างว่าแหละไม่มีงานทำก็เลยไม่มีเงิน เธอก็เลยมีสภาพแบบนี้เนาะ
จ้ะ
เพื่อนคนอื่นน่ะเขามีหน้าที่การงานที่ดีกันหมดแล้วมีแต่เธออ่ะยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
แล้วนี่เธอได้คุยกับเพื่อนคนอื่นบ้างไหม
ฉันไม่ค่อยได้คุยด้วยหรอกคุยด้วยแล้วชอบมายืมเงินฉันอยู่เรื่อยเลย
ก็ไปให้เขารู้ไงว่าเธอรวยอ่ะ
โอ้ ฉันไม่ได้อวดซะหน่อย ฉันก็ใช้ชีวิตปกตินะแต่ก็อย่างว่าแหละคนที่หน้าตาดีอย่างฉันผิวพรรณดีมองร้อยเมตรก็ดูออกเลยว่ารวย
อืม ก็จริง
แต่เธอเองอ่ะคงไม่เข้าใจความรู้สึกฉันหรอกมั้งเวลาที่ต้องโดนคนอื่นยืมเงินอ่ะ
ฉันไม่เข้าใจหรอกฉันก็ไม่ให้ยืมเหมือนกัน
<laughs> อย่างว่าแหละเนาะอย่างเธออ่ะจะไปให้ใครเขายืมได้ล่ะ
จ้าแต่ฉันไม่คิดที่จะยืมของใครนะ
ดีแล้วแหละจะได้เป็นเพื่อนกันยาวๆ เออ เดี๋ยวนี้เธอเจอนิวเยียร์บ้างไหมอ่ะ
นิวเยียร์เหรอเจอสิเจอบ่อยด้วย
จริงเหรอแล้วมันเป็นยังไงบ้างอ่ะฉันว่าจะนัดเจอมันอยู่
ก็โอเคนะดูสุขสบายดีได้ทำงานดีๆอ่ะ
<laughs> จะดีกว่าฉันสักเท่าไหร่เชียวแล้วเธอรู้ไหมว่ามันมีรถหรือเปล่าทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่
โอ้โห อยากรู้ขนาดนั้นถามเองเลยดีกว่านัดเจอเพื่อนไหมล่ะ ฉันว่าก็ดูน่าจะไม่ต่างจากเธอหรอกนะ
จริงเหรอ นัดเจอมาหน่อยดีกว่า
เรียบร้อย
ทำไมมาช้าจัง
โทษที ฉันนั่งรถเมล์มาแล้วก็ต้องต่อสองแถวอีกอะ
Oh my god นั่งรถเมล์มาเหรอไหนบอกว่ามีรถไง
พอดีรถฉันเข้าศูนย์น่ะ อีกหลายวันกว่าจะได้
เข้าศูนย์จริงหรือว่าเข้าเต็นท์ไปแล้วนะ เห็นบอกว่ามีรถแต่ไม่เคยเห็นสักรอบเลยอะ
มีจริงๆ แต่ว่าฉันไม่ค่อยได้ขับอะ อยากนั่งรถเมล์มากกว่า
อ๋อจ้ะฉันเชื่อแล้วว่าลมมันคงเย็นกว่าแอร์บนรถเธออะ
เออ ไหนว่านัดนิวเยียร์มาด้วยไม่ใช่หรอ
เห็นว่าติดงานนะต้องไปคุยกับลูกค้าให้นายมัน
อ๋อ จริงด้วย
จริงด้วยแหละคุยกับนิวเยียร์มาเหรอ
ใช่ ฉันลืมไปอะว่าฉันก็คุยกับนิวเยียร์แล้ว
เออก็เลยว่าจะเจอรอบหน้าอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นแบบเธอหรือเปล่า
เธอจะนัดเพื่อนมาเจอเพื่ออยากรู้ว่าเพื่อนมีชีวิตดีจริงๆหรือเปล่า แค่นั้นน่ะเหรอ
ก็อัปเดตกันหน่อยไม่เจอกันตั้งนานฉันก็อยากจะรู้ว่าคนอื่นน่ะมีชีวิตที่อยู่กับที่แบบเธอหรือเปล่าไง
อ๋อ
เธอนี่ก็ดูว่างทุกวันเหมือนกันนะนัดมาทีไรก็มาได้ตลอดเลยหรือว่าอยากให้ฉันเลี้ยงข้าว
ฉันก็หารกับเธอตลอดไหมล่ะ
อ๋อเหรอก็นึกว่ามาเจอฉันเพราะว่าอยากกินข้าวฟรีพอเห็นจากสภาพแล้วอ่ะเธอน่าจะยังไม่มีงานทำเลยมั้ง
แล้วเธอล่ะ ทำงานจริงเหรอ ถึงชอบนัดฉันมาเจออยู่เรื่อย
งานฉันน่ะไม่ต้องทำอะไรมากหรอกให้คนอื่นทำให้อ่ะ
ที่เขาบอกว่าเธอทำธุรกิจขายตรงหรือแชร์ลูกโซ่ คงจะจริงสินะ
พูดให้มันดีๆนะฉันทำงานเนี้ยแล้วมันผิดตรงไหน
ก็แค่ถามถามดูอ่ะ อ๋อ ถึงว่านัดเจอเพื่อนเก่า อยากให้ร่วมลงทุนละสิ แต่พอเห็นฉันดูไม่มีเงินก็เลยไม่ชวน งี้ปะ
เปล่าไม่ใช่แบบนั้นฉันก็แค่อยากเจอเพื่อนเก่าเท่านั้นเองฉันไม่ได้คบเพื่อนที่รวยจนซะหน่อยไม่งั้นฉันคงไม่นัดเธอมาวันนี้หรอกเออสั่งข้าวเหอะนี่มันก็จะหกโมงแล้วฉันงดกินอาหารหลังหนึ่งทุ่มน่ะรักษาหุ่นแกเองอ่ะถ้ามีปัญหาเรื่องสารอาหารไม่ครบถ้วนปรึกษาฉันได้นะเดี๋ยวฉันจะทำเรื่องผ่อนจ่ายให้แต่ก็ต้องเป็นสมาชิกก่อนอ่ะ
นั่นไง ว่าแล้ว
ฉันก็แค่อยากแนะนำสิ่งดีๆให้อ่ะแต่ถ้าแกไม่ค่อยมีเงินฉันจะลองดูคอร์สที่ไม่ค่อยแพงให้นะ
ไม่เป็นไร ฉันไม่อยากเอาเงินไปเสียตรงนั้นหรอก
ไม่มีเงินมากกว่ามั้ง
สั่งข้าวเถอะ
อืมสั่งให้เหมือนเดิมนะอวดท่าไหนดีนะ ฮัลโหล นิวเยียร์เหรอ อ่ะฮะ พรุ่งนี้มาเจอกันได้ใช่ปะ โอเค เจอกันนะจ๊ะ พรุ่งนี้นิวเยียร์มันต้องตะลึงว่าฉันรวยขนาดไหน <laughs> อืม อืม
เธอทำผมทรงนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะ
พอดีฉันทำทรงเนี้ยที่ซาลอนเลยนะ เธอไม่ถามหน่อยเหรอว่าเท่าไหร่
ทำไมฉันต้องถามล่ะ เธอเป็นช่างเสริมสวยเหรอ ฉันเองก็ไม่ได้อยากทำผมซะหน่อย
ฮัลโหล ฉันไม่ว่างอ่ะ อยู่กับเพื่อน ไว้ค่อยคุยกันนะ คันคออ่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย นี่นิวเยีย เธอมายังไงเหรอ มากับพลอยหรือเปล่า
ก็ขึ้นรถเมล์มากับฉันนี่แหละ
โอ้ <laughs> นั่งรถเมล์มาอีกแล้ว ระวังหน้าสวยๆของเธออ่ะ จะไม่ไหวเอานะ อืมฝุ่นควันก็เยอะ ฉันไม่อยากให้หน้าสวยๆของฉันเนี่ย ที่แต่งด้วย counter brand ต้องไปเปื้อนฝุ่นหรอกนะ เฮ้ย เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวจังเลยอ่ะ
อาหารมาช้าจังรอนานแล้วเนี่ย
นั่นสิ รอนานจังเลยนะ
เออ ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าฉันทำบัตรสมาชิกไว้ที่นี่ รอแป๊บนึงนะ คุณแป๊บ
อุ๊ย ใช้กระเป๋าผ้าเหมือนกันเลยนะรสนิยมเหมือนกันเลยอะ
ก็มันสะดวกดีนี่
ไหนพลอยบอกว่าเธอมีหน้าที่การงานที่ดีนี่ทำไมสภาพเหมือนกันเลยอะ
ทำไมล่ะ การแต่งตัวแค่เนี้ย มันบอกอะไรกับแก
ก็ดูไม่แพงเลยนี่ เห็นพลอยมาอวดกับฉันว่าเธอมีเงินน่ะ
พลอย แกไปพูดแบบนั้น เดี๋ยวเพื่อนก็เข้าใจผิดหรอก
กระเป๋าใครอะ
ก็กระเป๋าฉันเองไง ตกใจอะไรอ่ะ
แต่กระเป๋าตังค์ใบนี้มันแพงมากเลยนะ แกมีเงินซื้อด้วยเหรอ แพงกว่าที่ฉันใช้อีกอะหรือว่าของก๊อป เฮ้ย ของแท้นี่หว่า
ก็มันแพงอะสิ ถ้าฉันซื้อเองอะคงไม่มีปัญญาหรอก
แล้วเธอไปได้มาจากไหน ขโมยมาเหรอ
เปล่า มีคนซื้อให้ฉัน เนี่ย คนที่ซื้อให้ฉัน
ฮะ พ่อนี่นะซื้อให้ ซื้อให้ได้ไงอ่ะ
อ้าว เห็นนัดเจอกันตั้งหลายครั้ง พลอย แกไม่ได้บอกเหรอ ว่าแกเป็นเจ้าของบริษัทที่ฉันทำงานด้วยอ่ะ
ไม่อ่ะ ปีใหม่ไม่ได้ถาม ฉันก็เลยไม่ได้บอก
สภาพนี้เนี่ยนะเจ้าของบริษัท อย่ามาเวอร์ แกไม่ได้ตกงาน แต่แกเป็นเจ้าของบริษัท
นี่แกนัดเพื่อนยังไงไม่รู้เรื่อง แกไม่รู้เหรอว่าฉันทำงานกับพลอย เป็นลูกน้องพลอย บริษัทอสังหาใหญ่ๆอ่ะ รวยมากเลยนะ กำไรตั้งสองร้อยกว่าล้าน
ฮะ สองร้อยกว่าล้าน
ได้กำไรตั้งสองร้อยล้านต่อปีเลยนะ
ฮะ สภาพแกเป็นแบบนี้ รองเท้าแตะหูคีบ เสื้อผ้าไม่ถึงหนึ่งร้อยนั่งรถเมล์มาหาฉันอีก ไม่มีทางอ่ะ
ที่ฉันนั่งรถเมล์ก็เพราะว่าอยากสัมผัสชีวิตแบบที่ไม่เคยลองใช้มาก่อน ส่วนรถฉันที่เข้าอู่แล้วมันรอนานก็เพราะต้องรออะไหล่จากเมืองนอก ส่วนกระเป๋าเสื้อผ้าที่แกมาแขวะฉัน ฉันใช้มาทุกแบรนด์แล้ว ทำไมฉันจะไม่รู้จัก ฉันใช้บ่อยจนเบื่อแล้ว ก็เลยไปลองซื้อเสื้อผ้าธรรมดามาใส่ดู มันก็ใส่สบายดีนะ
ที่แกเห็นพลอยมาหาแกบ่อยๆ เพราะพลอยไม่ต้องทำงานเองไง วันนั้นที่ฉันมาหาแกไม่ได้ ก็ฉันนี่แหละทำงานให้พลอย
ใช่ ฉันนัดซ้อน ฉันนัดกับแกไว้ ก็เลยให้นิวเยียร์ไปทำงานแทน
แกมีเงินขนาดนี้จะทำตัวยาจกเพื่อ
ฉันใช้มาหมดทุกอย่างแล้ว ของแบรนด์เนม ของแพง อยากให้ทุกคนรู้ แต่เพื่อนๆฉันสังคมฉัน บางคนเขาก็ไม่รู้ ว่าที่ฉันสะพายอะกระเป๋าแบรนด์อะไร เสื้อผ้านี่ของแท้ไหม ในเมื่อไม่มีใครรู้มูลค่า ฉันว่ามันก็แค่กระเป๋าใบหนึ่ง เสื้อผ้าชุดหนึ่ง แล้วมันก็ว่างเปล่าอะ
ฉันก็ติดนิสัยติดดินมาจากพลอยนี่แหละ
แล้วฉันจะบอกให้ มูลค่าของเธอทั้งตัว ยังไม่เท่ากับเงินเดือนนิวเยียร์หนึ่งเดือนเลยนะ
ฉันมีเพื่อนรวยขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ฉันว่าแกไม่ได้หาเพื่อนนะปีใหม่ แกหาคนอวดมากกว่า ปีใหม่ แกไม่ได้มีมากกว่าใครนะ ไม่จำเป็นต้องอวด เดี๋ยวเขาหาว่าเพิ่งรวย
ไม่อยากกินข้าวที่นี่แล้วอ่ะ อยากกินอะไรแพงๆ ไม่ได้กินมานานแล้วอ่ะนิวเยียร์วันนี้เราไปกินกันไหม
เฮ้ย ฉันไปด้วยดิ
จะไปเหรอ ฉันไม่ได้ชวนนะ แต่อาหารที่สั่งไว้อะไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจ่ายให้ แล้วแกก็เอากลับไปถ่ายรูปอวดคนอื่น
เดี๋ยวสิพวกเธอ ฉันไปด้วยสิ